วันนี้ก็ได้สั่งพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ฮกมา จำนวน2องค์เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นพระปิดนา หลวงปู่ฮก จังหวัดชลบุรี ก็ ปิดมาในกลุ่ม มาดูความสวยงามกัน นี่ สวยงาม ก็เบื้องต้นก็ไม่ทราบนะว่าเนื้ออะไรแต่ว่าเห็นเปิดอยู่ในกลุ่มก็เลยเช่าบูชาเก็บไว้ เป็นพระปิดตาปลดหนี้ ปี59ก็ว่ามันสวยดี วัดมาบลำบิด เห็นมันสีสวยดีก็เลยเช่าบูชาเก็บไว้2องค์ ข้างหลังน่าจะเป็นพลอยเสก เราลองวางข้างบนกัน ถ้าวางก็ต้องระวังหล่นนิดนึงนะ ดูความสวยงาม พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่ฮก